สวัสดีครับ วันนี้TEE Studio นะครับวันหยุดก็จะมาแกะกล่องให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นั่นก็คือ แทนๆนะครับ นั่นก็คือ Kabuto Gian นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันเป็นของเล่นแนวไหนนะครับ โอเคครับ มาดูแพ็กเกจก่อนนะครับ ก็จะเป็นรูปสินค้านะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ สินค้าจาก BANDAI นะครับผม ปี 2010 นะครับ Made in Thailand ด้วยนะครับ ก็ 14 ปีที่แล้วนะครับ บอกว่าไม่ใช้ถ่านนะครับ มันก็เป็นรูปแบบคล้ายๆตัวต่อนะครับ ที่มันจะมีเกียร์เอาไว้หมุนมีลูกเล่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัส 02 นะครับ นะครับ มันก็จะมีหลายๆตัวนะครับ เราเอามาประกอบกันได้เป็นตัวอื่นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ โอเคครับ นี่ครับแผงโอ้ยังใหม่อยู่เลยครับ ยังไม่ได้แกะเลยครับนะในแผงมันก็จะมีตัวคู่มือด้วยนะครับ แต่ไม่ต้องแกะก็ได้นะครับ พอจะรู้อยู่นะเดี๋ยวออกมาก่อนเลยเดี๋ยวมันก็ออกมาเป็นอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับขออภัยครับ แก้ไขได้นะครับ จริงๆมันชื่อซีรีส์ว่า Gear Gian นะครับ แล้วก็ไอตัวนี้ชื่อ Kabuto Gian นะครับ สลับกันนะครับ ก็อันนี้เป็นชื่อเรื่อง อันนี้เป็นตัวชื่อสินค้า ไอตัวนี้ครับ Kabuto Gian นะครับ โอเค มันก็จะประกอบด้วยไอตัวนี้นะครับ หัวหรือว่าคาบุเฮดโดนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบตัวนี้ก่อนนะครับ โดยการเอาไอตัวล้อตะขาบเนี่ยติดลงไปตรงนี้นะฮะมันก็จะได้ตัวนี้นะฮะแล้วก็ใส่เข่านะฮะนะครับก็จะได้คาบูเฮดโดนะฮะเดี๋ยวอะไรที่เหลือ มันจะเป็นตัวนี้นะครับ ข้างส่วนใต้ส่วนฐานนะฮะเดี๋ยว ติดข้างบนนะ นี่ครับ อันนี้มันก็จะเป็น คาบุเล็กกุนะครับคาบุเล็กกุก็คือเป็นส่วนขานะครับ มีหน้าตาด้วยนะฮะ <laughs> หน้าตาน่ารัก นะแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรปีกหรือว่าเขาสักอย่างอะอยู่ข้างบนเนาะ อย่างนี้ครับมันจะเป็น นี่ครับมันก็จะประกอบด้วย2ส่วนก็คือ คาบุเฮดโดกับ คาบุเล็กกุนะฮะ มันก็จะเป็นส่วน2ส่วนเหมือนรถถังอ่ะ2ตัวนะ ไอตัวเกียร์นี่มันก็จะนะฮะ มันจะมีกิมมิค เชื่อมโยงกันนะครับเกียร์นะฮะ อันนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะ หมุนได้อย่างเดียวนะฮะ โอเค เสร็จแล้วนะครับลูกเล่นมันก็จะเอาไอ้2ตัวเนี้ยมาประกอบกันได้ ไอ้ตัวสินค้าตัวนี้นะครับ1ตัวมันจะเล่นได้3โหมดนะครับ โหมดแรกนี่ก็คือ Gian โหมดนะครับก็คือโหมดเนี่ยที่แยกเป็น2ตัวนะครับเขาเรียกว่า Gian โหมดนะฮะ เมื่อกี้เล่นกันให้ดูไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู Active Mode นะครับ Active Mode นี่คือเอา2ตัวเนี้ยมารวมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเอาไอตัว Head ตัวเนี่ย ปรับเขาให้มันเป็นอย่างนี้ก่อนนะก็จะได้เป็น เขาด้วงกวางอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เราเอาตัวเล็กเนี่ยมาประกอบนะฮะตอนนี้เอานี่ออก แล้วก็เราเอาหัวเนี่ยไปด้านหลังนะฮะ แล้วเอาล้อตะขาบเนี่ยกลับสลับด้านกัน นี่นะฮะ มันก็จะ ใกล้มากขึ้นนะฮะ หมายถึงว่ามันขยับมาตรงนี้ใกล้มากขึ้นนะฮะ ลายตัวเนี้ยไปประกอบ กับตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ ก็ไอ้ปีกนี่เอาไปใส่ข้างหลังนี่ เนี่ย นี่ก็คือ Active Mode นะครับก็คือโหมด ด้วง นะฮะ นี่ฮะมันเกียร์มันแล่นได้มัน เชื่อมโยงกันนะฮะ มันก็อย่างนี้นะฮะ มาดูรูปร่างนะครับนี่บึกบึนนะครับ เหมือนรถถังเลยนะฮะ โอเคครับ อันนี้ก็คือ Active Mode นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น Build Mode นะครับ ก็คือโหมด ก็เลยเหมือนกับเป็นฐานทัพนะฮะ ตอนแรกต้องแยกชิ้นส่วนก่อน โอเคแยกไปแล้วนะครับ ก่อนอื่นเอาตัวนี้ไปติดตรงฐานตรงนี้นะฮะ เมื่อกี้มันใส่ข้างบนนี้นะไปใส่ข้างล่างนี้นะฮะ นี่นะฮะ มันจะขบกับเฟืองนี่พอดีนะฮะ สุดท้ายนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ Build Mode นะฮะ แต่น่าจะปรับองศาตรงนี้มันลงนิดหนึ่งนะฮะ นี่น่าจะสวยกว่า โอเคครับ มันก็จะเหมือนปราสาทนะฮะสักอย่างนะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่มีหน้าตาด้วยนะฮะ ลูกเล่นมันก็แค่ตรงนี้นะฮะ น่าจะหมุนตรงนี้นะฮะ และตรงนี้ก็หมุนด้วยนะฮะ นะครับเสริมสร้างความรู้ให้กับเด็กในการต่อเกียร์แบบนี้นะครับ มันเหมือนบล็อกอะต่อง่ายๆนะครับ เมื่อกี้ผมดูแพ็กเกจแล้วนะครับ มันก็จะมี อีกหลายตัวนะครับที่มันออกขายครับ เหมือนจะเป็น Leon Gear นะครับ Scorpion Gear แล้วก็ โมกุรุเกียร์นะครับ อันนี้เป็นตุ่น ขุดรูหรือเปล่านะฮะ อันนี้เป็น Scorpion ก็แมงป่อง แล้วก็อันนี้ก็ สิงโตนะครับ ก็เอามาต่อกัน เป็นแบบนี้ได้นะฮะ เห็นไหม1 2 3บวกกันเป็นตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะ มีลูกเล่นอื่นๆนะฮะ น่าสนุกนะฮะ แล้วก็ โอ้ยโทษที นะฮะ ก็จะมีนะฮะ วิ่งได้ ขยับได้ ประกอบได้ ต่อกับตัวอื่นได้ แล้วก็สุดท้ายเอาเกียร์มาทดกันได้นะครับ มีลูกเล่นหลากหลายนะครับ เสริมสร้างทักษะให้กับเด็กๆนะฮะ โอเคครับ วันนี้แนะนำ ตัวเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงที่เหลือจะทยอยแนะนำไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับ เป็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ